せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่ 3จะทำการใดต้องเสียสละ เฟิงเย่รู้ แต่นางไม่รู้ว่าการเสียสละครั้งนี้จะต้องสะบักสะบอมเช่นนี้ หากรู้แต่แรกนางเปลี่ยนวิธีช่วยคุณหนูอี้เสียก็ดี ยิ่งคิดยิ่งปวดใจ จึงยิ่งร้องไห้หนักกว่าเดิม เสียงแหกปากร้องไห้โศกสลดดังก้องไปทั้งถนนอีสู้ ทำเอาม้าที่ห่อตะบึงอยู่ไม่ไกลตกใจจนวิ่งสะดุด รัชทายาทระวังพะยะค่ะ องครักษ์ที่ตามอยู่ด้านหลังร้องเตือน เยี่ยอี้ชิงรีบรั้งสายบังเหียน ชายเสื้อคลุมสีครามสะบัดพึบพับ เพียงตกใจแต่ไม่มีอันตรายใดๆ ครั้นเพ่งมองไปข้างหน้า ก็เห็นสตรีชุดแดงกำลังร้องไห้น้ำหูน้ำตาไหลเป็นทาง มือสองข้างชูขึ้นเหนือศีรษะ ค่อยๆก้าวขยับไปข้างๆทีละก้าว ท่าทางเช่นนั้นทำให้คนหัวเราะจนหมดลมได้เลยทีเดียว เยี่ยอี้ชิงหัวเราะ อุบ ฮ่าฮ่าฮ่า ออกมาอย่างอดไม่ได้ มีความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่น ไร้มโนธรรม เฟิงเย่ทั้งเจ็บทั้งโมโห หันไปขึงตาใส่คนที่หัวเราะ ในตาจิ้งจอกพอถูกย้อมด้วยโทสะก็ยิ่งดูมีเสน่ห์ เยี่ยอี้ชิงปรับอารมณ์ เช็ดน้ำตาที่เล็ดออกมาจากหางตา พลางเอ่ยด้วยความประหลาดใจ เจ้าก็คือคนนั้น แม่นางที่เต้นรำคนนั้น เฟิงเย่ชะงัก หรี่ตาเพ่งมองคนบนหลังม้า ครั้นเห็นชัดว่าเป็นใครก็ตัวแข็งค้าง หัวเราะแห้งๆ ทั้งที่มือยังชูอยู่เหนือศีรษะ จะไม่ให้บอกว่าสวรรค์กลั่นแกล้งคนได้อย่างไร คนที่นางอยากหลบหน้าไม่อยากเจออีกชั่วชีวิต แยกย้ายกันไปคนละทิศแล้ว ยังกลับมามีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนางได้ แต่คนที่นางอยากยั่วยวนให้ท่า กลับมาโผล่เอาตอนที่นางอยู่ในสภาพอเนจอนาถที่สุด เหมือนต้องการให้มาเห็นตอนที่นางขายหน้าอย่างไรอย่างนั้น อินเกอจื่อเดาไม่ผิด คนที่นางต้องการยั่วยวนแต่แรกคือรัชทายาทแคว้นอู คิดไม่ถึงว่าจะผิดแผน จึงได้แต่ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วรับมือกับคนแซ่อินไปก่อน นางสรรหาสารพัดวิธี เพื่อจะทอดสะพานให้เยี่ยอี้ชิง ใครจะไปคิดว่าวันนี้ต้องมาเจอเขาที่นี่ สภาพนางยามนี้ไม่ต้องคิดก็รู้ว่าไม่ยั่วยวนไม่ชวนมองเพียงใด ชูมือขึ้นฟ้าเหมือนผีดิบที่อยากขึ้นสวรรค์ อย่าทำให้ตัวเองขายหน้าไปกว่านี้เลย คิดถึงตรงนี้ เฟิงเย่ก็หดคอก้มหน้างุด ฝืนข่มกลั้นความเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่มือ แล้วซอยเท้าวิ่งไปยังห้องยาอย่างไม่คิดชีวิต รัชทายาท อี้จางจูวิ่งเข้ามาหา น้ำเสียงตื่นตระหนก เหตุใดจึงเสด็จออกจากวังล่ะเพคะ รัชทายาทมีฐานะเช่นไร ไม่รู้ว่ามีคนจับตาดูเขาอยู่ลับๆมากเพียงใด ไหนเลยจะออกมาเพ่นพ่านไปทั่วได้ เยี่ยอี้ชิงเก็บสายตาที่ทอดมองไปไกลกลับมา ยิ้มอย่างอ่อนโยน พลางพลิกตัวลงจากหลังม้า ได้ยินว่าเกิดเรื่องกับเจ้า เปิ่นกงลาดตระเวนอยู่แถวนี้พอดี จึงรุดมาดู กลุ่มชาวบ้านที่ก่อความวุ่นวาย ที่หนีก็หนีไปแล้ว ที่เจ็บก็เจ็บไม่เบา อี้จางจูหันไปมองแล้วก็ถอนหายใจ จูเอ๋อไม่เป็นไรเพคะ พระองค์ถนอมพระวรกายด้วยเถิด อย่ามาเสี่ยงเพราะสตรีคนหนึ่งอย่างจูเอ๋อบ่อยๆเลย เฟิงเย่ที่ก้าวเข้าไปในห้องยาแล้ว ยังได้ยินคำพูดนี้แว่วๆ นางถึงกับหัวเราะออกมาอย่างอดไม่อยู่ ใส่ซื่อเป็นลูกแกะน้อยอะไรอย่างนี้ นางแค่คิดในใจเท่านั้น ไม่รู้ปากเผลอพูดออกไปได้อย่างไร หนำซ้ำเสียงยังไม่เบาอีกต่างหาก คนที่อยู่ด้านหลังล้วนได้ยินชัดเต็มสองหู เจ้าว่าใคร เสียงเย็นชาไร้ระลอกคลื่นเหมือนแผ่นสื่อเกาซัดผัวเข้าที่แผ่นหลังของนาง เฟิงเย่ชะงัก ค่อยๆหันไป ยิ้มเต็มหน้าบอกว่าตัวบ่าวเองเจ้าค่ะ อินเกอจื่อนิ่วหน้า ก้าวตามนางเข้ามาในห้องยา ไล่มองนางตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าขึ้นขึ้นลงลงหลายรอบ เจ้าใส่ซื่อหรือ เฟิงเย่กระพริบตาปริบปริบยิ้มซื่อ ไม่ใส่ซื่อหรือเจ้าคะ แววตาเจ้าไม่บริสุทธิ์ อินเกอจือเก็บสายตากลับมา ผลักนางให้นั่งลงข้างโต๊ะหมอ พร้อมโยนคำวิจารณ์ใส่เบาๆ ไม่บริสุทธิ์หรือ เฟิงเย่ยิ้มหยัน ลองมองดูรอบๆนี้สิ คนที่ยังมีชีวิตอยู่ มีกี่คนที่แววตายังบริสุทธิ์ นางเคยเห็นการเข่นฆ่าที่ไม่มีวันจบสิ้น เห็นคนในครอบครัวถูกสังหารโลหิตไหลนอง หากดวงตาคู่นี้ยังบริสุทธิ์อยู่ก็แปลกแล้ว ฝ่ามือของนางบวมเป่งจนกลายเป็นอุ้งตีนหมี นางครั้นจะต่อปากต่อคำกับเขาอีก จึงหันไปหาท่านหมอน้ำตานองหน้า ท่านหมอรีบดูเร็วเข้า มือของบ่าวหักใช่หรือไม่ น้ำเสียงใส่จริตของนางทำเอาหมอชราตกใจถึงกับหนวดขาวกระตุก อินเกอจือเห็นเช่นนั้นก็เอ่ยอย่างรังเกียจ เจ้าจริงจังหน่อยได้หรือไม่ เฟิงเย่กัดปากกระพริบตาอย่างไม่ได้รับความเป็นธรรม คุณชายบ่าวมีฐานะเช่นไรท่านลืมแล้วหรือ จะให้คณิกาจริงจังหน่อยอย่างนั้นหรือ คิดอะไรของเขา อินเกอจือหมดคำจะพูด อย่างไรเขาก็เป็นคนพานางออกมา ท่าทีเช่นนี้ของนางทำให้เขารู้สึกขายหน้านัก หลังจากหนวดกระตุกไปพอสมควรแล้ว หมอชาราก็ตรวจมือนางอย่างละเอียด เฟิงเย่วางมือลง รู้สึกว่าเลือดพุ่งมาที่ฝ่ามือทั้งหมด เจ็บจนหน้าเล็กๆซีดเผือด กระดูกไม่ได้หัก น่าจะแค่ร้าวเล็กน้อย ข้าจะจัดยาทาภายนอก และยาบำรุงให้ รักษาตัวสัก 3-4 เดือนก็น่าจะหายแล้ว ยุ่งยากถึงเพียงนี้เชียว เฟิงเย่ทำหน้ายู่ ของบำรุงแพงจะตาย ทำอาชีพอย่างว่า กลับไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อของบำรุงหรือ อินเกอจือยิ้มเย็น จินมามาไม่มีทางปล่อยให้เจ้ามือง่อยหรอก นั่นมันก็ขนแพะงอกบนตัวแพะนะ เฟิงเย่โอดครวญไม่หยุด ดีชั่วอย่างไร บ่าวก็เป็นวีรบุรุษช่วยหญิงงาม คุณชายไม่คิดจะรับผิดชอบค่ายาหน่อยหรือ ยังคิดจะรีดไถอีก อินเกอจือแค่นเสียงขึ้นจมูก ขณะกำลังจะรับปาก ก็ได้ยินคนพูดขึ้นจากนอกประตู ในเมื่อเจ้าได้รับบาดเจ็บเพราะช่วยจูเอ๋อ เช่นนั้นเปิ่นกงจะตกรางวัลและชดเชยให้เจ้าเอง ชายชุดครามก้าวข้ามธรณีประตูมา เยี่ยอี้ชิงเดินเข้ามาด้านใน พร้อมรอยยิ้มอ่อนละมุนยิ่งนัก ยาและของบำรุงที่แม่นางต้องใช้ เปิ่นกงจะให้คนส่งไปให้ แม่นางไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ ดูสิดู รัชทายาทแคว้นใหญ่สง่างาม สุภาพ และมีเงินขนาดไหน เฟิงเย่หัวเราะคิกคัก เล่นหูเล่นตาใส่อีกฝ่ายทันที ท่านช่างเป็นคนดียิ่งนัก คำพูดนี้ของนาง หมายความว่าเขาไม่ใช่คนดีใช่หรือไม่ สีหน้าของอินเกอจือเข้มขึ้นเล็กน้อย เบี่ยงตัวมาบังวิถีส่งสายตายั่วยวนของนางเอาไว้จนมิด ข้าเป็นคนพานางมา เมื่อเกิดเรื่องข้าย่อมต้องรับผิดชอบ ไม่จำเป็นต้องรบกวนรัชทายาท อินเกอจือเหลือบตามองคนตรงหน้า เอ่ยด้วยสีหน้าเรียบเฉย ที่นี่ไม่ปลอดภัย มิสู้ท่านรีบกลับวังเถิด จางจูจะได้ไม่ต้องเป็นกังวล จางจู้รู้จักเขามาตั้งนาน นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ยินเขาเรียกชื่อเล่นของหญิงสาว เฟิงเย่ชะงักเล็กน้อย จากนั้นก็หัวเราะคิกคักออกมาอีกครั้งอย่างอดไม่ได้ องค์ชายใหญ่อินผู้ไม่เคยเห็นใครในสายตา แม้แต่น้องสาวแท้ๆของตนเอง ยังเรียกเพียงนามสมญา ไม่เคยสนอกสนใจอะไร ไม่เจอกัน3 ปี เดี๋ยวนี้รู้จักใช้ลูกล่อลูกชนกับสตรีเสียแล้ว ทั้งยังรู้จักเรียกชื่อเล่นของคนอื่นอย่างอ่อนโยนอีกต่างหาก โลกนี้ช่างน่าอัศจรรย์ใจนัก อี้จางจูยืนอยู่หลังรัชทายาท พอได้ยินเช่นนี้ก็ออกมายืนข้างๆเฟิงเย่ มองที่มือนางด้วยความรู้สึกผิดยิ่งนัก นางช่วยข้าไว้ จึงได้รับบาดเจ็บ ให้ข้าเป็นคนรับผิดชอบค่ายาเถิด ไม่ต้องหรอก มีเปิ่นกงอยู่ จะปล่อยให้เจ้ากังวลได้อย่างไร ดวงตาของเยี่ยอี้ชิงทอแววเอ็นดู เอ่ยอย่างรักใคร่ทนุถนอม นางไม่ใช่คนของเจ้า ทั้งมิใช่คนของรัชทายาท พวกท่านไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนี้ อินเกอจือเอ่ยต่อ ข้าจะจัดการเอง ดูสิ แต่ละคนแย่งกันจนเหมือนนางเป็นพวกได้ทีเรียกร้องค่าเสียหายอย่างไรอย่างนั้น เฟิงเย่ไม่หัวเราะแล้ว กวาดตามองสามคนตรงหน้าแล้วเอ่ยเสียงเรียบ แค่ล้อเล่นเท่านั้น พวกท่านก็ถือเป็นจริงเป็นจังไปได้ บ่าวเพียงต้องการเรียกร้องความสนใจ ของบำรุงยังมีปัญญาซื้อกินเองอยู่ ทั้งสามหยุดกึก หันขวับมามองนาง ท่านหมอกำลังพอกยาที่มือเฟิงเย่ นางหลุบตาลง ทำท่าคล้ายจะยิ้มก็ไม่เชิง เอ่ยเยาะ หากไม่มีธุระแล้ว ทุกท่านก็เชิญเถิด ห้องยาซอมซ่อ พระใหญ่อย่างพวกท่านมายืนกันอัดอยู่เช่นนี้ กลัวมันจะถล่มลงมาเสียก่อน อินเกอจือรู้สึกแปลกๆ ในใจเกิดความรู้สึกบางอย่าง ตามหลักแล้วคำพูดนี้ของนางเป็นแค่การหยอกล้อ สีหน้าก็ไม่มีแววโทสะ แต่เขากลับรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่านางกำลังโกรธ นี่มันเรื่องอะไรกัน อินเกอจือยกมือขึ้นกดหน้าอก คิ้วขมวดมุ่นอย่างงุนงงไม่หาย จากนั้นก็เหลือบมองเฟิงเย่อีกครั้ง เจ้าบาดเจ็บขนาดนี้จะกลับไปเองได้อย่างไรกัน อี้จางจูพูดต่อ ข้าไปส่งเจ้าดีกว่า บ้านเจ้าอยู่ที่ใด ย่านเจ้าเหยา หอเหมิงหุย เฟิงเย่ตอบอย่างไม่มีอายแม้แต่น้อย จากนั้นก็เอ่ยอย่างตรงไปตรงมา ฐานะของคุณหนูอี้ เกรงว่าคงไม่เหมาะที่จะส่งบ่าวกลับไป หญิงโคมเขียวหรือ อี้จางจูสะดุ้ง ดวงตาเมล็ดซิ่งเบิกกว้างเล็กน้อยด้วยความคาดไม่ถึง เหตุใดอินเกอจือจึงพาหญิงโคมเขียวออกมาข้างนอก เขาไม่ชอบสตรีที่แปดเปื้อนฝุ่นธุลีมิใช่หรือ ข้าจะส่งนางกลับเอง ครั้นเห็นว่ามือเฟิงเย่พอกยาใกล้เสร็จแล้ว อินเกอจือจึงเอ่ย ขอตัว องค์ชาย เยี่ยอี้ชิงมองอินเกอจือ พยักหน้าน้อยๆด้วยท่วงท่าสง่างาม แม้ท่านจะมาเป็นเฉลยอยู่ที่แคว้นอูของข้า แต่ท่านก็เป็นถึงองค์ชายใหญ่แคว้นเว่ย คนที่นับถือท่านมีไม่น้อย ไปย่านเจ้าเหยากลางวันแสกๆเช่นนี้ เกรงว่าจะไม่งามนัก ถึงกับเรียกเขาว่าองค์ชายเชียวหรือ เฟิงเย่เม้มริมฝีปากข่มกลั้นความเจ็บปวด มองพวกเขาสองคน คนหนึ่งเป็นเฉลยที่ถูกแม่ทัพใหญ่อี้พาตัวกลับมา ส่วนอีกคนเป็นรัชทายาทผู้ทรงอำนาจแห่งแคว้นอู ฐานะแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว แต่ราศีของอินเกอจือกลับไม่ด้อยกว่าอีกฝ่ายเลยสักนิด เมื่อยืนเผชิญหน้ากับเยี่ยอี้ชิง เขายังคงสงบนิ่งสุขุมเช่นเดิม ให้ความรู้สึกราวกับจะบอกว่า เจ้าแน่จริงก็เข้ามาสิ แน่นอนว่าเยี่ยอี้ชิงไม่มีทางเอาชนะอินเกอจือได้ ต่อให้เป็นเฟิงเย่เมื่อ3 ปีก่อน ภายใน100กระบวนท่าก็ยังยากจะแตะถูกชายเสื้อเขา นับประสาอะไรกับยามนี้ ที่ฉากหน้าทั้งสองแคว้นอยู่กันอย่างสันติ จึงยิ่งไม่อาจลงมือเข้าไปใหญ่ ดังนั้นอินเกอจือจึงเพียงเอ่ยเสียงเรียบว่า งามหรือไม่ผู้น้อยตัดสินเองได้ หากคนที่นับถือชื่นชมข้าตีตนออกห่าง เพราะข้าติดอยู่ในฝุ่นธุลี จะเลิกนับถือก็สุดแท้แต่ อยากนับถือก็นับถือ อยากชื่นชมก็ชื่นชม หากขวางหูขวางตานัก มีปัญญาก็เข้ามาเลย นี่คืออินเกอจือ องค์ชายใหญ่แคว้นเว่ย ผู้หยิ่งผยองภายใต้ความสุขุม ผู้บัญชาการไร้พ่ายที่เคยครอบครองสนามรบ แม้จะถอดชุดเกราะออกมาสวมชุดขาวเช่นบัณฑิตอ่อนแอ แต่กระดูกเหล็กก็คือกระดูกเหล็ก เป็นกระดูกชั้นดี คุณภาพสูง ที่ไม่มีวันแตกร้าวเพียงเพราะถูกท่อนไม้หวด เฟิงเย่หรี่ตา ดวงตาของนางฉายแววซับซ้อน เยี่ยอี้ชิงคลี่พัดในมือ ยกขึ้นปิดหน้าครึ่งหนึ่ง พลางหัวเราะเบาๆ เป็นเปิ่นกงที่คิดมากไปเองสินะ องค์ชายไหนเลยจะมาแยแสเรื่องชื่อเสียงกิตติศัพท์สามัญเหล่านี้ เช่นนั้นก็เชิญตามสบาย อี้จางจูขยับหลีกทางให้เช่นกัน มีรัชทายาทอยู่ด้วย นางจึงไม่ได้พูดอะไรมาก มองส่งกวนจือที่พยุงเฟิงเย่จากไป จากนั้นก็เหลือบมองอินเกอจืออีกครั้ง ลมพัดเข้ามาทางประตู ตอนที่เขาเดินออกไป ชายเสื้อขาวพลิ้วไสวน้อยๆ เมื่อรวมกับเรือนผมดำครับ ก็ขับให้เขาดูราวเทพเซียนในภาพวาด แต่ต่อให้เขางามจนดอกไม้งอกออกมาได้ เฟิงเย่ก็ไม่มีแก่ใจจะดู ตลอดทางที่เดินกลับ แม้จะมีคนช่วยพยุง แต่นั่นก็เหมือนเป็นการทรมานอย่างหนึ่ง แม้นางจะทนเจ็บได้เป็นเยี่ยม แต่มารดามันเถอะ นี่มันเจ็บเกินไปแล้ว เมื่อเดินมาถึงประตูหอเมิ่งหุย เฟิงเย่ก็แทบเข่าทรุดกับพื้น อินเกอจือปลายตามองนางโดยไม่ได้พูดอะไร เข้าไปคุยกับจินมามาสองสามคำ จากนั้นก็เดินตัวปลิวขึ้นไปชั้นบน เฟิงเย่ค่อยๆกระเถิบกลับรังตัวเองทีละก้าว ในสภาพจะตายมิตายแล หลิงซูเห็นสภาพของนางก็ร้องตกอกตกใจ นายท่านไปโดนอะไรมาเจ้าคะ เฟิงเย่หัวเราะแห้งๆ ทิ้งตัวลงนอนบนตั่งนุ่ม พร้อมกับพรูลมหายใจยาวเหยียด โชคไม่ดี เลยเจ็บตัวมานิดหน่อย รักษาตัว2-3 วันก็หายแล้ว แต่นี่ดูแล้วอาการหนักมากเลยนะเจ้าคะ หลิงซูร้อนใจ เดินวนไปเวียนมารอบตั่งนุ่ม เอ่ยทั้งน้ำตาคลอ บ่าวสังหรณ์ใจอยู่แล้วเชียว วันนี้ตาขวากระตุกไม่หยุด แล้วก็เกิดเรื่องจริงๆ ท่านเป็นเช่นนี้ แล้วจะไปจวนราชครูหลี่ได้อย่างไรเจ้าคะ เฟิงเย่อยากยกมือปิดปากสาวใช้ตัวเองนัก แต่ไม่ทันเสียแล้ว ได้แต่ถลึงตาใส่อีกฝ่าย นึกอยากถลึงให้คำพูดพวกนั้นถูกกลืนกลับลงไป แต่ก็สายไปอยู่ดี หลิงซูทำหน้าตาใสซื่อ จ้องมองที่นางด้วยแววตาวาวรื่น ไม่รู้ตัวเลยสักนิด ว่ามีเงาดำทะมึนกำลังคลืบคลานเข้ามาจากทางด้านหลัง เจ้าบอกว่านางจะไปที่ใดนะ อินเกอจือถาม จู่ๆก็มีเสียงเย็นยะเยือกดังมาจากด้านหลัง ทำเอาหลิงซูตกใจร้องว้าย กระโดดเข้าไปในอ้อมแขนเฟิงเย่ตามสัญชาตญาณ เฟิงเย่เห็นหลิงซูกระโจนเข้ามาหา จะร้องยังร้องไม่ทัน ก็ถูกภูเขาไท่ซานโถมทับลงมาทั้งตัวทั้งแขนแล้ว อินเกอจือชะงัก สายตาที่มองคนบนตั่งนุ่ม ฉายแววเห็นใจอย่างหาได้ยาก หลิงซู ผ่านไปครู่ใหญ่ เฟิงเย่จึงรวบรวมพลังได้อีกครั้ง มองคนบนตัวอย่างอ่อนแรง เสียงสั่นเล็กน้อย ข้าปฏิบัติต่อเจ้าก็ไม่นับว่าแย่ ต่อให้ข้าตายไป เงินในกล่องเครื่องประดับก็เป็นของเจ้าทั้งหมด แต่เจ้าจะรีบฆ่าข้าให้ตายเช่นนี้ไม่ได้ หลิงซูอึ้งงัน ก่อนจะตะกายลุกขึ้นอย่างทำตัวไม่ถูก เบะปากอย่างน้อยอกน้อยใจ บ่าวไม่ได้ตั้งใจ นายท่านไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ เป็นสิ เป็นมากด้วย จะตายอยู่แล้วเนี่ย เฟิงเย่โอดครวญด้วยความเจ็บ มองหลิงซูตาปลอย แต่ข้าว่าตัวเองยังพอกระเสือกกระสนอยู่รอดไปได้อีกสักหน่อย ถ้าได้กินแกงข้นตุ๋นเผือกฝีมือเจ้าสักชาม บ่าวจะไปทำให้เดี๋ยวนี้เจ้าค่ะ หลิงซูละล่ำละลักรับคำ แล้วยกชายกระโปรงวิ่งตือออกไปทันที ลืมเสียสนิทว่าเมื่อครู่นี้ตนตกใจเรื่องอะไร ประตูเปิดแล้วก็ปิดลง สาวใช้น่ารักไร้เดียงสาถูกกันออกไปโดยไม่รู้ตัวแม้แต่น้อย เฟิงเย่ถอนใจโล่งอก ขยับมือนิดๆอย่างแสนเจ็บปวด จากนั้นจึงหันมามองคนที่ยืนอยู่ข้างตัง อินเกอจื่อยังคงจ้องนางนิ่ง ดวงตาเขาราวกับรัตติกาล ดูดกลืนนางจมหายไปในความมืดมิด คณิกาปีนกิ่งสูงก็เป็นเรื่องปกติ เฟิงเย่อ้าปากก็อธิบายอย่างตรงไปตรงมา จวนราชครูหลี่จัดงานเลี้ยงวันเกิดทั้งที บ่าวตั้งใจจะไปให้คนเห็นหน้าเห็นตาสักหน่อย ราชครูหลี่เป็นหนึ่งในสามอาจารย์ของรัชทายาท ได้รับพระเมตตาจากฝ่าบาทให้สร้างจวนนอกวัง อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเกิดครบรอบอายุ 40 ปีของเขาแล้ว แน่นอนว่าที่จวนย่อมจัดงานเลี้ยง แต่อินเกอจื่อมองนางเงียบๆครู่หนึ่ง เจ้าคิดจะไปเต้นระบำแบบคราวก่อน ที่งานเลี้ยงวันเกิดของเขาหรือ เฟิงเย่หลุดหัวเราะเบาๆ จะทำเช่นนั้นได้อย่างไรเจ้าคะ ราชครูหลี่แต่ไหนแต่ไรเป็นคนใจซื่อมือสะอาด บ่าวแค่ตั้งใจจะไปเป็นสาวใช้ชั่วคราว ช่วยรับรองแขกเหรื่อเท่านั้น อ้อ อินเกอจื่อค่อยๆนั่งลงบนขอบตัง มองนางนิ่งๆ แววเหยาะหยันในแววตายิ่งฉายชัด เป็นสาวใช้ได้ค่าแรงไม่เท่าไร มิสู้เจ้าแขวนป้ายรับแขกยังได้เงินเร็วกว่า เจ้าคิดจะใช้จวนราชครูยั่วยวนผู้ใด เหงื่อผุดซึมตามแผ่นหลังของเฟิงเย่ นางทนรับแรงกดดันมหาศาลนี้ เอ่ยด้วยรอยยิ้มพราวเสน่ห์ คุณชายหึงหรือเจ้าคะ ท่านวางใจ นั่นเป็นงานที่รับเอาไว้ก่อนหน้านี้ ยามนี้ต้องปรนนิบัติท่าน บ่าวย่อมไม่ไปไหน ช่างเป็นสตรีเหลี่ยมจัดนัก อินเกอจือรู้สึกไม่ชอบมาพากลยิ่งขึ้นเรื่อยๆ หากเป็นหญิงโคมเขียวทั่วไป ขู่นิดหน่อยก็หน้าซีดแล้ว แต่นางกลับไม่ใช่ ไม่ว่าเขาจะดุหรือใจร้ายกับนางเช่นไร ใบหน้าจิ้งจอกนี้ก็ยังยิ้มระรื่น ผิดปกติ การค้าของเจ้า3-4 วันนี้ ข้าเหมาทั้งหมด อินเกอจือหลุบตาเอ่ยว่า พรุ่งนี้เจ้าไปเขาเจ้าอิงเป็นเพื่อนข้าแล้วกัน เขาเจ้าอิง เฟิงเย่สะดุ้ง มองเขาอย่างไม่อยากเชื่อ ไกลขนาดนั้น พรุ่งนี้จะไปถึงหรือ ในตาอินเกอจือเป็นประกายวาบ เขาโน้มตัวลงมา นิ้วเรียวยาวค่อยๆไหลตามกรอบหน้านาง เจ้าเคยไปแคว้นเว่ยหรือ เฟิงเย่สถานเฮือก ภาพเบื้องหน้าดำมืด จบกันจบกัน นางรู้อยู่แล้วว่าอินเกอจือผู้นี้เจ้าเล่ห์ร้ายกาจ ทุกคำพูดล้วนมีหลุมพรางดักอยู่ ทั้งที่พยายามเลี่ยงแล้วแท้ๆ แต่ก็ยังไม่รอด ไม่รอดแล้วจะทำอย่างไร เช่นนั้นก็ต้องกุเรื่องแล้ว เฟิงเย่สูดหายใจลึกแล้วพรูลมออกมา
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ